ไม่ยอมแพ้เป็นพระ หลวงพ่อองค์หนึ่งเพิ่งรับหน้าที่เจ้าอาวาสหมาดๆแทนหลวงพ่อองค์ก่อนที่มรณภาพไป ท่านมีเรื่องอึดอัดใจเกี่ยวกับโยมอุปถากรายใหญ่ของวัด ซึ่งเป็นนักเลงสองคนพี่น้องประจำอำเภอ และเป็นลูกศิษย์ของเจ้าอาวาสองค์ก่อน เป็นที่รู้กันทั่วว่า คนในตระกูลนี้ เกี่ยวข้องกับการค้ายาเสพติด การพนัน และอบายมุขสารพัดเรื่อง และตามสไตล์ของนักเลงไทยๆ เมื่อทำชั่วแล้วก็ต้องทำบุญล้างบาป และให้ได้หน้าได้ตาว่าเป็นคนใจบุญ นักเลงสองพี่น้องนี้ไปวัด ถวายสังฆทานสร้างโบสถ์ บริจาคเงินให้มูลนิธิต่างๆเพื่อชุมชน ที่สำคัญคือเขาช่วยเด็กอนาถา เด็กพิการ และ ช่วยสร้างโรงเรียนสอนพุทธศาสนาวันอาทิตย์ด้วย เขาจึงเป็นผู้มีบุญคุณต่อวัดโดยปริยาย วันหนึ่งนักเลงผู้พี่ถูกยิงตาย แม้ว่าเขาจะแขวนพระเครื่องดังๆไว้รอบคอ เขาก็ยังหนีลูกกระสุนหรือความตายไม่พ้น มีการบำเพ็ญกุศลศพของเขาที่วัดของหลวงพ่อ และพรุ่งนี้จะเป็นวันเผาศพ ซึ่งก็จะเผาที่เมรุที่มีชื่อเขาติดหราว่าเป็นผู้สร้าง คืนก่อนวันเผา นักเลงคนน้องขอพบหลวงพ่อเป็นการส่วนตัว เขายังไม่ค่อยจะไว้ใจเจ้าอาวาสองค์ใหม่นี้เท่าไหร่นัก ดูท่านจะระมัดระวังตัวไม่ยอมใกล้ชิดสนิทสนม กับเขาทั้งสองพี่น้องสักเท่าไหร่เลย เขาจึงจำเป็นจะต้องตกลงกับท่านว่า เขาต้องการให้ท่านทำอะไรบ้าง ก็เขาเป็นผู้อุปถัมภ์รายใหญ่ของวัดนี่นา นักเลงจึงกล่าวว่า หลวงพ่อครับ พรุ่งนี้หน้าเมรุก่อนจะเผาพี่ผมน่ะ ผมอยากให้หลวงพ่อกล่าวชมพี่ชายผม เหมือนที่บาทหลวงเขาชมคนตาย อย่างที่เราเห็นในหนังน่ะ หลวงพ่อต้องชมเขานะ ว่าเขาเป็นอุบาสกตัวอย่าง เพราะเขาเป็นคนดีมากๆ เป็นคนน่ารักใจบุญสุนทาน ทำบุญให้วัดมากมาย ทั้งสร้างโบสถ์สร้างเมรุ แล้วยังโรงเรียนวันอาทิตย์ด้วย หลวงพ่ออย่าไปพูดถึงความไม่ดีของพี่ผมนะ ไหนๆเขาก็ตายไปแล้ว หลวงพ่อจึงตอบว่า น่ากลัวหลวงพ่อจะพูดอย่างนั้นไม่ได้หรอกโยม จะให้หลวงพ่อขึ้นธรรมาสน์ มุสากับชาวบ้านได้อย่างไร ทุกๆคนก็รู้กันอยู่แล้วว่าอะไรเป็นอะไร แต่หลวงพ่อพูดแต่ว่าพี่ชายโยมเป็นอุบาสกอย่างดีอย่างนั้นอย่างนี้แล้ว คนก็จะเข้าใจผิดสิว่า สามารถทำบุญล้างบาปได้ นักเลงจึงกล่าวว่า นี่ผมขอร้องหลวงพ่อดีๆแล้วนะ จำไว้นะว่า หลวงพ่อต้องชมว่าพี่ผมดี เป็นอุบาสกตัวอย่างของวัด ถ้าไม่พูดตามที่ผมบอกละก็ ต่อไปนี้ก็อย่าได้หวังไปเลยว่าจะได้อยู่กันอย่างสงบสงบ เงินบริจาคทุกอย่างทั้งเรื่องโรงเรียนวันอาทิตย์ เงินช่วยเด็กพิการเด็กอนาถา สังฆทงสังฆทานจะเลิกทั้งหมด เราสองคนพี่น้องทำบุญมาซะตั้งเท่าไหร่แล้ว หลวงพ่อนึกถึงบ้างสิ หลังจากที่ทั้งขู่ทั้งลำเลิกบุญคุณพระแล้ว นักเลงคนน้องก็เดินจากไป ทิ้งให้หลวงพ่อต้องนั่งคิดหนักอกหนักใจอยู่ทั้งคืน วันรุ่งขึ้นผู้คนมากมายมาร่วมงานฌาปนกิจศพนักเลงผู้พี่ หลวงพ่อขึ้นธรรมาสน์เทศหน้าเมรุ เรื่องการเกิดแก่เจ็บตาย ตอนท้ายก่อนจะจบกันเทศท่านกล่าวว่า สำหรับผู้ที่ร่วงรับไปนี้ อาตมาต้องยอมรับว่าเขาเป็นคนที่ทำบุญมามาก ทั้งช่วยสร้างวัดและช่วยเด็กๆในอำเภอ แต่เขาก็ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดและอบายมุขนานาชนิด สร้างความเดือดร้อนความทุกข์แก่เพื่อนมนุษย์มาก ชีวิตของเขาเต็มไปด้วยความประมาทแต่อย่างไรก็ตาม เมื่อเทียบผู้วายชนกับน้องชายของเขาแล้ว ก็ถือได้ว่าเขาเป็นอุบาสกตัวอย่างเลยทีเดียว สถานทูตพระพุทธเจ้า ขณะที่ท่านอาจารย์กำลังนั่งรับฟังปัญหาต่างๆของญาติโยม และปัญหาต่างๆในประเทศไทย ความไม่ยุติธรรมและความแตกแยกของสังคมไทย เรื่องคอร์รัปชันและเรื่องวุ่นวายต่างๆนานา มีโยมคนหนึ่งเรียนถามท่านว่า โยมถามว่า ท่านมาอยู่ที่นี่นานหรือยังครับอาจารย์ตอบว่าจะ30 ปีแล้ว โยมจึงถามอีกว่า แล้วท่านชอบเมืองไทยไหมครับ ท่านอาจารย์ตอบ อาตมาไม่ได้อยู่เมืองไทยหรอก ญาติโยมที่นั่งฟังอยู่พากันตีหน้างงไปตามๆกัน ท่านอาจารย์จึงกล่าวตอบออกมาว่า อาตมาอยู่สถานทูตพระพุทธเจ้า ถ้าอยู่เมืองไทยก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะชอบหรือไม่ชอบ มหาอำนาจแม่นแท้ เมื่อกล่าวถึงประเทศมหาอำนาจ ท่านอาจารย์บอกบรรดาลูกศิษย์ว่า เราไม่ได้น้อยหน้าประเทศไหนในเรื่องนี้หรอกนะ ประเทศไทยเราก็เป็นมหาอำนาจเหมือนกัน ลูกศิษย์ชักสงสัยว่าเป็นมหาอำนาจอย่างไร ท่านอาจารย์บอกว่า ถ้าเรามองดูลูกโลก แล้วกดปุ่มไฟว่า ประเทศใดร่ำรวยเป็นมหาอำนาจทางเศรษฐกิจ เราก็จะมองเห็นไฟสว่างในหลายๆประเทศเช่น สหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น จีน อังกฤษ เยอรมันเป็นต้น ทีนี้ถ้าเราลองกดปุ่มไฟดูว่ามีพระอริยเจ้าผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ อยู่ที่ไหนบ้างในโลกนี้ ไฟจะกระจุกรวมตัวกันอย่างสว่างโร่อยู่ที่ภาคอีสานของเรา ฉะนั้น ก็ต้องถือว่า ประเทศไทยเป็นมหาอำนาจทางธรรมแม่นแท้ ได้ไม่เหมือนคิด สามีภรรยาอายุ50 ปีคู่หนึ่ง ไปฉลองครบรอบแต่งงานปีที่25ที่ชายทะเลแห่งหนึ่ง เขาพบขวดเก่าๆที่ชายหาด เปิดจุกออกมากลายเป็นจินนี่ จินนี่ผู้ใจดี อนุญาตให้ขอพรได้คนละข้อ ภรรยา ขอทรัพย์สมบัติ จินนี่ก็เสกทรัพย์สมบัติให้ทันที ถึงคราวสามีขอบ้าง เขาหลับตาลงตั้งจิตมั่นขอในใจว่า ผมขอมีเมียอายุอ่อนกว่าผมสัก30 ปี ทันใดนั้น เขาได้ยินเสียงภรรยาร้องกรีดรั่น เขารีบลืมตาขึ้นหวังจะได้เห็นสาวน้อยอายุ20ยืนอยู่ตรงหน้า แต่เขากลับเห็นภรรยาแก่ๆคนเดิมของเขา กำลังทำหน้าตาตื่นตระหนกเหมือนเห็นผี เขาถึงกับร้องจากด้วยความผิดหวัง แล้วหันไปต่อว่าจินนี่ทันที จินนี่ยืนยันว่า หนูให้คุณตามคำขอแล้วนะคะ คุณมีภรรยาอายุน้อยกว่าคุณ30 ปีจริงๆนะคะ เขามึนงงกับคำตอบของจินนี่อยู่สักพักก่อนจะนึกเอะใจ ภรรยาของเขารีบควักเอากระจกออกมาให้เขาส่องดูหน้าตัวเอง แล้วเขาก็ต้องร้องจากอีกครั้ง ดังไปกว่าครั้งแรกสัก10 เท่าด้วยความตกใจ บัดนี้ เขาได้กลายเป็นชายแก่อายุ80ไปเรียบร้อยแล้ว และเขาก็มีภรรยาอายุอ่อนกว่าเขา30 ปี ตามคำขอ เซียนน้อย ครั้งหนึ่งท่านอาจารย์สอนเรื่องการใช้ปัญญา ท่านเล่าเรื่องเจ้าจง ซึ่งเป็นเด็กที่ฉลาดที่สุดคนหนึ่งของประเทศจีน ในสมัยก่อนนู้น ระดับสูสีกับอิคคิวซังของญี่ปุ่น ท่านเล่าว่า เมืองที่เจ้าจงอยู่นั้นอยู่ริมแม่น้ำวันหนึ่งเจ้าเมืองได้ของขวัญประหลาดซึ่งคนจีนไม่เคยรู้จักมาก่อน ซึ่งก็คือช้างของเรานั่นเอง ช้างตัวใหญ่มากจนคนสงสัยว่า มันมีน้ำหนักเท่าไหร่ คิดกันว่าคงไม่มีใครจะสามารถรู้ได้ เพราะ ที่ชั่งน้ำหนักเท่าที่มีอยู่ มีขนาดเล็กเกินกว่าจะใช้การได้ จึงมีการสอบถามไปทั่วว่าผู้ใดจะมีปัญญาชั่งน้ำหนักช้างได้ แม้เจ้าจงจะยังเป็นเพียงเด็กน้อย แต่มีปัญญาเกินผู้ใหญ่ทั้งหลาย เจ้าจงบอกให้ต้อนช้างลงไปในเรือ ทำให้เรือจมน้ำต่ำลง เจ้าจงขีดเครื่องหมายระดับน้ำที่ต่ำลงไว้ ต่อจากนั้น ก็ให้ต้อนช้างขึ้นจากเรือ แล้วนำกรวดใส่ลงไปในเรือแทน จนเรือต่ำลงถึงขีดที่ทำเครื่องหมายไว้ แล้วเจ้าจงก็ให้นำกรวดมาชั่งหาน้ำหนัก ซึ่งก็เท่ากับน้ำหนักของช้างนั่นเอง ท่านอาจารย์เล่าว่า นอกจากเจ้าจงจะมีปัญญารู้เรื่องของธรรมชาติด้านนอกหรือด้านวัตถุแล้ว เจ้าจงยังรู้จักธรรมชาติด้านใน คือจิตใจของมนุษย์ด้วย ท่านยกตัวอย่างความฉลาดของเจ้าจงให้ลูกศิษย์ฟังอีกเรื่องหนึ่ง ท่านพ่อของเจ้าจงเป็นแม่ทัพใหญ่ น่าเกรงขามและยังดุอีกด้วย ในขณะที่เจ้าจงเป็นเด็กน้อย ที่จิตใจเต็มไปด้วยความเมตตากรุณา วันหนึ่งคนรับใช้ เดินเข้ามาหาเจ้าจงด้วยสีหน้าทุกข์ร้อน คนใช้จึงแจ้งว่า นายน้อยครับ ช่วยผมด้วยเถิด ผมสีแน่ๆเลย หรือไม่อย่างน้อยผมต้องโดนไล่ออก เจ้าจงจึงว่า ทำไมล่ะครับพี่ เกิดเรื่องอะไรหรือครับ คนรับใช้ยกเสื้อตัวหนึ่งของท่านแม่ทัพให้เจ้าจงดู มันมีรูเล็กๆเต็มไปหมด พร้อมสารภาพว่า ผมลืมทิ้งเสื้อไว้นอกตู้เมื่อคืนนี้ หนูมันก็เลยกัดเสื้อท่านแม่ทัพขาดสลายรู ผมโดนท่านลงโทษแน่ๆเลยครับ เจ้าจงจึงปลอบว่า ใจเย็นๆไว้พี่ ผมจะหาทางช่วยพี่เอง แต่ว่าต่อไปนี้พี่อย่าได้ประมาทอีกนะครับ เจ้าจงตัวน้อย เดินเข้าไปในห้องนอน ลงทุนใช้กรรไกรเล็กๆ ตัดเสื้อของตัวเองเป็นรูเล็กๆ หลายๆรู แล้วตีหน้าเศร้าเดินถือเสื้อของตนไปหาท่านพ่อ ท่านพ่อ ท่านพ่อจึงถามว่า เจ้าจงน้อย ทำไมทำหน้าเศร้าอย่างนั้นล่ะลูกรัก เจ้าจงแบะปากทำท่าจะร้องไห้ ท่านพ่อดูนี่สิครับ เสื้อตัวโปรดของผมขาดเป็นรูหมดแล้ว ท่านพ่อจึงตอบว่า โธ่เอ๋ย เรื่องเล็กแค่นี้ เจ้าอย่าเป็นคนขี้แยไปเลย เดี๋ยวพ่อสั่งคนให้เขาปะให้ ก็ใช้ได้แล้ว จำไว้นะลูกรัก เราอย่าได้ทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ เราต้องรู้จักปล่อยวาง ท่านแม่ทัพพูดปลอบใจลูกไปแป๊บเดียว คนรับใช้ก็นำเสื้อของท่านที่ขาดเป็นรู คล้ายๆของเจ้าจงมาให้ดู ท่านแม่ทัพผู้น่าเกรงขามพูดอะไรไม่ออก เพิ่งสอนลูกไปแมบๆ แล้วท่านจะดุว่าคนรับใช้ด้วยเรื่องเล็กๆ อย่างเดียวกันได้อย่างไร คนรับใช้จึงรอดจากการโดนดุด้วยสติปัญญาไหวพริบของเจ้าจงน้อย คำถามคำตอบที่ 12 ถาม ชาวพุทธจะกราบไหว้พระพรหมพระภูมิเจ้าแม่กวนอิมได้หรือไม่ ตอบ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงล้วนเป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บ ตาย เวียนว่ายอยู่ในวัฏสงสาร มีภพภูมิต่างๆ ทั้งสูงกว่าและต่ำกว่ามนุษย์ พระพรหมท่านอยู่ในภพภูมิที่สูงกว่าเรา แล้วอายุท่านก็ยืนยาวมากๆด้วย เรา ก็ให้เกียรติท่านได้ในฐานะเป็นเพื่อนผู้ใหญ่ ที่มีเกียรติ เรายังไหว้นักการเมืองที่ไม่ค่อยสุจริตได้เลย ฉะนั้น เรา ก็ย่อมต้องไหว้เทวดาได้เช่นกัน แต่เราไม่ต้องขอนู่นขอนี่ บนบานศาลกล่าวอยากได้อย่างนั้นอย่างนี้ เพราะถ้าท่านให้ตามที่เราบนไว้แล้วก็ ท่านก็เป็นเทวดาประเภทคอร์รัปชันนะสิ แล้วเรายังอยากจะคบท่านหรือ เราชาวพุทธถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง ซึ่งท่านก็ให้เราพึ่งตนเอง เราทำความดี เทวดาที่ดีก็ชื่นชมเรา ท่านก็จะมาช่วยเราเองโดยที่เรา ไม่ต้องขอ